สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเล่าเรื่องราวต่อจากเมื่อวานกันนะคะ วันนี้นิดไม่ได้ไปไหนแต่ว่าทำงานบ้านค่ะ ก็เลยมีเวลานิดนึงเพื่อจะมาเล่าเรื่องราวต่อจากนี้ไปนะคะ ตอนนี้มาถึงช่วงที่นิดกับป๊าป๊าตกลงแต่งงานกันแล้วนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงมาฟังกันเลยค่ะ พอนิดยื่นเรื่องเสร็จแล้วนะคะ ช่วงเดือนตุลาเนาะอย่างที่เล่าให้ฟังก็ได้เดินทางมาที่สวิสช่วงเดือนมกรานะคะ เพื่อที่จะมารอแต่งงานค่ะ ตอนนั้นเรื่องของเราเอกสารของเรามาถึงอำเภอที่เราอยู่อาศัยแล้วนะคะ พอมาถึงนิดกับลูกก็ต้องไปรายงานตัวที่อำเภอว่าเรามาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ พอรายงานตัวเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะให้เรารอในช่วงจังหวะหนึ่ง เพื่อจะได้วันที่เราจะสามารถจดทะเบียนสมรสกันได้นะคะ พอรอช่วงประมาณนึงเขาก็จะส่งเอกสารมา ให้เราที่บ้าน เพื่อให้เราเลือกวันที่เราจะสะดวกในการจดทะเบียนนะคะ เขาก็จะยื่นมาประมาณมีตัวเลือกให้ประมาณห้าวันค่ะ ให้เราเลือกว่าเราจะสะดวกวันไหนนะคะ นิดกับป๊าป๊าก็เลยตัดสินใจเลือกวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์เป็นวันที่เราแต่งงานกันนะคะ นิดจำไม่ได้ว่ามันตรงกับวันอะไรนะคะ น่าจะวัน ถ้าจำไม่ผิดนะคะ น่าจะวันพฤหัสค่ะ ที่ที่เราแต่งงานกันเนาะ ก็นั่นแหละค่ะ พอได้วันเรียบร้อยแล้วก็เตรียมตัวเชิญญาติเชิญเพื่อนนะคะ เพื่อนบางคนเราไม่ได้เชิญ ป้าป๊าแกไม่ได้เชิญนะคะ เพื่อนของแกบางคน แต่เขาพอเขาได้ข่าว เขาก็เดินทางมาร่วมยินดีกับเรานะคะ เพราะว่าเป็นการแต่งงานครั้งแรกของแกที่อยู่จนมาอายุป่านนี้เพิ่งจะมาแต่งงานครั้งแรกในชีวิตนะคะ เพื่อนบางคนไม่ได้ชวนเขาก็มาเนาะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็เตรียมตัวเตรียมอะไรกัน แกก็ให้นิดเตรียมตัวหาชุดหาอะไรสรุปแล้วนิดไม่ได้หาชุดอะไรเลยค่ะ นิดแบบเรียบง่ายมาก วันแต่งงานของนิดนิดใส่ชุดที่นิดซื้อมาจากประตูน้ำ ราคาสามร้อยบาทค่ะ ชุดที่แบบธรรมดามาก แต่พอดีว่ามันเป็นสีขาวพอดี แล้วก็มันน่าจะใช้ได้นี่ก็ไม่น่าจะสิ้นเปลืองอะไรก็เลยใส่ชุดนั้นนะคะ ในวันแต่งงาน เดี๋ยวนี้จะลงรูปให้ดูนะคะ ก็เป็น ก็เป็นวันแต่งงานที่ธรรมดาแต่ว่าอบอุ่นนะคะ ตอนเช้าเราก็ไปที่ อำเภอนะคะ ไปจดทะเบียนที่อำเภอ จะมีเจ้าหน้าที่คนนึง แล้วก็นิดก็จะมีพยานคนนึง ป๊าป๊าก็มีพยานคนนึง แล้วก็จะมีญาติเพื่อนเราเข้าไปในห้องเพื่อเป็นสักขีพยานในวันนั้นด้วยนะคะ พอจดทะเบียนเสร็จปุ๊บ ก็ ย้ายขบวนกันไปที่นี่ ที่นี่ถ้าแต่งงานนะคะ พอจดทะเบียนเสร็จเขาจะย้ายขบวนกันไปที่ร้านอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาจะขับรถตามๆกันเป็นขบวนไป แล้วก็บีบแตรส่งเสียงไปตลอดทางเพื่อเป็นการ แสดงความยินดีนะคะ เขาก็ขับตามกันไป แต่งงานเสร็จจดทะเบียนเสร็จก็ไปที่ร้านเป็นเป็นร้านร้านดื่มนะคะร้านบาร์นะคะที่เราจะสามารถไปดื่มไปเต้นรำอะไรกันได้ป้าป้าแกก็จองไว้ช่วงช่วงประมาณบ่ายสามถึงสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นนะคะก็ไปดื่มไปเต้นรำอะไรกันนะคะหลังจากแต่งงานเนาะเสร็จแล้วก็ไปที่ร้านอาหารตอนเย็นนะคะเพื่อไปฉลองทานข้าวด้วยกันกับญาติกับเพื่อน ฟังดนตรีอะไรก็แล้วแต่นะคะเดี๋ยวนี้จะลงรูปให้ดูสักนิดนึงนะคะ พอแต่งงานเสร็จแล้ว เราก็ต้องรอให้เอกสารทุกอย่างเข้าที่ข้อทางนะคะพอ นิดทำเรื่องเอกสารเรียบร้อยแล้วก็จะเอาชื่อเข้าทะเบียนบ้านของนิดแล้วก็ลูกนะคะพอชื่อเข้าทะเบียนบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาถึงช่วงที่ต้องส่งลูกไปโรงเรียนค่ะถ้าสมมุติว่าเด็กมีชื่อในทะเบียนบ้านมีที่อยู่อาศัยพำนักที่สวิตเป็นหลักเป็นแหล่งเรียบร้อยแล้วต้องส่งเด็กไปโรงเรียนนะคะไม่สามารถให้ลูกอยู่บ้านได้ถ้าเขารู้ว่าเด็กไม่ไปโรงเรียนก็จะมีตำรวจมาที่บ้านนะคะก็นั่นแหละค่ะพอเรื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องส่งลูกไปโรงเรียนเลย น้องปั้นเริ่มเริ่มไปเรียนที่โรงเรียนแบบ ไม่มีความไม่มีความรู้พื้นฐานนะคะไปแบบ พูดสื่อสารไม่ได้ฟังไม่เข้าใจแต่ เหมือนกับว่าด้วยใจที่อยากอยู่กับแม่เขาก็ยอมไปโรงเรียนแบบโดยง่ายแล้วก็พยายามฝึกเท่าที่ตัวเองจะทำได้นะคะแต่ว่า ความสุขของเราก็มีอุปสรรคอีกแล้วค่ะช่วงนั้นช่วงที่น้องปั้นไปโรงเรียนใหม่ๆนะคะป๊าป๊าโดนยึดใบขับขี่ค่ะเป็นการโดนยึดใบขับขี่หกเดือนของแกที่แบบมันเป็นอะไรที่เปลี่ยนชีวิตเราเลยค่ะเพราะว่าที่นี่น่ะ กฎหมายที่นี่ค่อนข้างจะ เข้มแข็งนะคะค่อนข้างจะแรงด้วยถ้าสมมติว่า ทำผิดกฎเนี่ยก็จะโดนยึดใบขับขี่ไม่ใช่แค่ปรับห้าร้อยพันหนึ่งนะคะแกขับรถเร็วแล้วทีนี้โดน จับความเร็วได้ก็เลยโดนยึดใบขับขี่แล้วทีนี้ความลำบากก็มาเยือนครอบครัวเราแล้วนะคะเพราะว่านิดบ้านที่นิดอยู่หลังแรกที่นิดย้ายมาอยู่นะคะจะอยู่บนเขานิดนึงไม่มีรถเมล์ผ่านไม่มี รถไฟผ่านแล้วก็ถ้าจะปั่นจักรยานก็ลำบากเพราะขึ้นเขานะคะ ป๊าป๊าก็ต้องไปส่งน้องป้านสี่รอบนะคะวันตอนเช้าไปส่งที่โรงเรียนตอนสิบเอ็ดโมงไปรับกลับมาทานข้าวที่บ้านตอนบ่ายโมงก็ไปส่งที่โรงเรียนตอนสี่โมงเย็นก็รับกลับบ้านแล้วก็ตอนนั้นแกเองก็ยังไม่ได้เกษียณนะคะแกเองก็ยังทำงานอยู่แกก็ต้องไปทำงานตอนเช้าแล้วกลับมาตอนเย็นนั่นก็คือวันหนึ่งเราจำเป็นต้องใช้รถนะ หกเที่ยวอ่าสี่ห้าหกหกเที่ยวต่อวันนะคะก็เลยกลายเป็นความยากลำบากจนเราต้อง คุยกันแล้วก็ได้ย้ายมาบ้านหลังนี้ค่ะที่อยู่เมืองเลทองนะคะอันนี้เป็นเป็นบ้านหลังที่เราย้ายมาอีกทีนึงนะคะแต่ว่านิจจะ ยังไม่เล่าถึงตอนนี้นะคะนิจจะเล่าถึงในช่วงเหตุการณ์ที่เราไม่มีใบขับขี่อยู่ตอนนี้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะก็ใช้ชีวิตค่อนข้างลำบากก็ตอนนั้นนะเราก็ต้องจ้างคนเพื่อมาขับรถให้นะคะขับรถไปส่งลูกให้ ในช่วงขณะที่ยังไม่มีใบขับขี่ทำอะไรไม่ได้แล้วน้องปั้นยังพูดภาษาไม่ได้ยังสื่อสารไม่ได้นะคะก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องมี เรื่องที่ต้องคิดหนักอีกแล้วค่ะ วันนั้นนี่จำได้น้องปั้นไปโรงเรียนไม่นานนะคะไปได้ยังไม่ถึงยังไม่ถึงเดือนค่ะยังพูดไม่ได้เลย แม่ก็โทรมาบอกว่า พ่อนิดไม่สบายรู้สึกว่าน่าจะเป็น เหมือนเป็นโรคกระเพาะหรืออะไรสักอย่างเพราะว่าแก เจ็บตรงตรงลิ้นปี่นะคะเหมือนจะเจ็บท้องก็ไม่ใช่จะจุกก็ไม่ใช่แม่อาการตอนแรกที่แม่บอกนะคะน่าจะเป็นกระเพาะหรือเปล่าเดี๋ยวแม่จะพาพ่อไปหาหมอนี่ก็บอกไปหาหมอแกก็ไปหาหมอที่ตัวอำเภอที่สุวรรณภูมินะคะแล้วทีนี้ไปตรวจหมอก็ ไม่ไม่เห็นอะไรรู้แค่ว่าปวดท้องก็แค่ให้แค่น้ำเกลือ ให้น้ำเกลือรอดูอาการนะคะก็อยู่อย่างนั้นประมาณวันหนึ่งผ่านไปสองวันผ่านไป ให้น้ำเกลือจนตัวแกบวมนะคะให้น้ำเกลือจนตัวแกบวมแต่อาการปวดท้องของแกก็ยังไม่หายแล้วหาสาเหตุไม่ได้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร นิดโทรหาพ่อเปิดวิดีโอ คุยกับแกนะคะเห็นแกแกไม่สามารถนอนได้เพราะมันปวดมากแกต้องนั่งนอนอย่างนี้น่าสงสารมากนี่ก็บอกว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คงจะไม่ไหวนะคะนิดกับสามีก็เลยปรึกษากัน ว่าจะทำยังไงดี ก็เลยบอกแม่ว่าถ้าอย่างนั้นให้พาพ่อไปที่ โรงพยาบาลรวมแพทย์สุรินทร์นะคะรวมแพทย์สุรินทร์เนี่ยคนแถบนั้นจะรู้ดีเพราะว่ามีหมอเยอะจะมีหมอเฉพาะทางค่อนข้างจะเยอะนะคะนี่ก็เลยบอกแม่ว่าให้ไปที่นั่นเลย มันเป็น โรงพยาบาลเอกชนนะคะนี่ก็บอกแม่ว่าจะเสียเยอะเท่าไหร่ก็ไปป๊าป๊าอยากให้แม่พาพ่อไปหาหมอที่นั่นนะคะแกก็พาพ่อไป แล้วทีนี้ พอไปถึงที่โรงพยาบาลนะคะหมอตรวจหมอบอกว่า พ่อเป็น เหมือนกับว่ามีไขมันนะคะมีไขมัน ครอบเยื่อหุ้มหัวใจนะคะนิดไม่แน่ใจว่านิดจะพูดถูกหรือเปล่าทางการแพทย์ไม่รู้ว่าต้องเรียกอะไรนะคะมันจะเหมือนเหมือนไขมันที่ครอบครอบหัวใจนะคะครอบแบบแน่นเลยจนแบบหัวใจมันไม่สามารถบีบตัวทำงานได้ปกตินะคะมันเหมือน นิดไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรไขมันหรืออะไร นั่นแหละค่ะมันครอบหัวใจอยู่แล้วมันไม่สามมันทำให้หัวใจน่ะไม่สามารถทำงานได้ปกติมันก็เลยทำให้แกเหมือนปวดท้องแต่จริงๆนะมันอาการของหัวใจ แล้วทีนี้การที่ไปนอนใส่น้ำเกลือรอประมาณสองวันของหมอที่ตัวอำเภอทำนะคะทำให้น้ำท่วมปอด อาการแกก็เลยทรุดหนักมากกว่าเดิมนะคะหมอก็บอกว่า อาการแบบนี้ต้องผ่าเท่านั้นถ้าไม่ผ่าก็คือไม่รอด พอนี้ได้ยินอย่างนั้นแล้วก็รู้สึกว่า ทำไมมันทุกอย่างมันมาพร้อมกันหมดเลยไม่มีใบขับขี่ก็ลำบากพอแล้วมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ภาษาไม่ได้อะไรก็ไม่เป็นไปไหนมาไหนก็ไม่ได้แล้วพ่อก็ยังมาป่วยหนัก ทำทำไมทุกอย่างมันมาพร้อมกันหมดเลยนี่ก็ คุยกับป๊าป๊าปรึกษากันนะคะ ว่าจะทำยังไงดีแล้วทีนี้หมอเขาก็แนะนำว่าหมอที่สุรินทร์รวมแพทย์แต่ไม่สามารถผ่าได้เพราะว่าเป็น ค่อนข้างจะเป็นเฉพาะทางจริงๆหมอที่จะผ่าได้ จะมีที่เดียวเท่านั้นที่ขอนแก่นนะคะเป็นโรงพยาบาลใหญ่ที่ศูนย์ที่ขอนแก่น นี่กับป๊าป๊าปรึกษากันว่าจะทำยังไงดีถ้าสมมติว่ากลับไปรอที่บ้านเพื่อที่จะไปเริ่มต้นจากอำเภอส่งจากอำเภอไปจังหวัดด้วยการใช้สิทธิ์รักษาบัตรทองนะคะต้องเริ่มตามขั้นตอนจะข้ามขั้นไป แต่ไปที่นู่นเลยไม่ได้นะคะต้องเริ่มตามขั้นตอนนี่กับป๊าป๊าก็ปรึกษากันว่าจะทำยังไงดีถ้าเราต้องกลับไปที่ตัวอำเภอใหม่เริ่มต้นขั้นตอนใหม่นิดกลัวว่าเขาจะไม่ส่งตัวแก ทันท่วงทีนะคะนิดกลัวว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่มันทำให้แกทรุดหนักแล้วก็เอาไม่ทันนี่ก็เลยคุยกับป๊าป๊าว่าเอายังไงดีถ้าเราถ้าเราไปที่ขอนแก่น เลยโดยที่ไม่มีใบส่งตัวน่ะเราจะได้เสียค่าผ่าตัดดีไม่ดีราคาน่าจะเหยียบสองแสนที่คุยกันนะคะที่หมอบอก ป๊าป๊าก็บอกว่าไม่ต้องคิดอะไรแล้วไม่ต้องคิดอะไรแล้วไม่ต้องสนไม่ต้องสนอะไรแล้วก็คือ ในขณะนี้ไม่ต้องไปรออะไรแล้วให้พาแกไปเลยให้พาแกไปที่ขอนแก่นเลยให้ส่งตัวแกไปให้เร็วที่สุดไม่ต้องกังวลเรื่อง เงินค่ารักษานะคะเท่าไหร่แกก็จะจ่ายแกก็บอกแบบนี้นี่ก็เลยบอกแม่ว่าถ้างั้นก็ให้พาพ่อไปที่ขอนแก่นเลย พออ่าแม่ก็พาพ่อไปที่ขอนแก่นเลยโดยโดยไม่มีใบส่งตัวนะคะพอไปถึงหมอก็ตรวจดูอาการ ตอนนั้นแกก็ยังปวดนะคะปวดในขณะที่ห้าหกวันที่ที่ไปหาหมอวิ่งไปหาหมอเป็นอาทิตย์นะแกก็ปวดทรมานมากพอไปถึงหมอตรวจนะคะ หมอก็บอกว่าแกต้องผ่าตัดด่วนแกต้องผ่าตัดด่วน หมอก็ถามพ่อว่าตา ตาพร้อมไหม ตา ส เขาเรียกว่าสภาพจิตใจความพร้อมตอนนี้พร้อมไหมถ้าจะมีคิวผ่าตาพร้อมไหมตอนนั้นด้วยความว่ามันปวดทรมานพ่อก็บอกว่าพร้อมพร้อมคุณหมอพร้อมผ่าให้ผมเถอะผ่าตอนไหนก็ได้ผ่าเลยหมอก็บอกว่าแต่มันเสี่ยงนะตาเพราะว่าอายุเยอะแล้วตาต้องทำใจนะห้าสิบห้าสิบ ก็ปรึกษากันในครอบครัวมันไม่มีตัวเลือกแล้วถึงจะโอกาสรอดแค่ห้าสิบห้าสิบเราก็ต้องผ่านะคะ ดีที่พ่อแก กล้านะคะแกตัดสินใจที่จะผ่าถ้าบางคนอาจจะกลัวแล้วก็ไม่ผ่าอาจจะมารักษาตามอาการอาจจะไม่ทันนะคะดีที่พ่อแกกล้าแกบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงลูกพ่อจะผ่า ก็เลยตัดสินใจที่จะผ่านะคะนี่ก็รอฟังฟังข่าวตลอดในช่วงขณะนั้นนะคะลูกก็ไปโรงเรียนพ่อก็ป่วยหนัก แล้วทีนี้วันวันที่เอาพ่อเข้าไปผ่าตัดนะคะใช้เวลาน่าจะ ใช้เวลาเกือบ ห้าถึงหก ชั่วโมงค่ะเพราะว่าผ่าจากตรงนี้ตรงตรงนี้เลยนะคะลงไปข้างล่างจนถึงสะดือเลยนะคะผ่าเหมือนเราแหวกอกไก่นะคะผ่าเอาอย่างนั้นเลย พอผ่าเสร็จหมอก็เข็นแกไปที่ ห้อง ไอ ซี ยู นะคะห้อง ไอ ซี ยู เพื่อไปรอ พักฟื้นนะคะในขณะที่แกรอหยุดในห้อง ไอ ซี ยู นะอาการแกก็ไม่ค่อยจะดีนะคะเพราะว่าแกเป็นแกผอมนะคะคนแก่เนาะแกผอมแล้วก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่ด้วยอาการป่วยของแก ช่วงที่ช่วงที่รอลุ้นดูอาการอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นะคะช่วงที่ ห้าสิบ ห้าสิบ หลังจากผ่ามาแล้วว่าจะรอดหรือไม่รอดนะคะ แม่ก็คอยส่งข่าวตลอดตอนนั้นนิดไม่กล้ารับโทรศัพท์เลยเวลาที่ โทรศัพท์ริ่งมาเนี่ยนิดไม่กล้ารับเลยนิดกลัวว่าสิ่งที่แม่พูดน่ะ มันคืออะไรนิดกลัวว่าแม่จะพูดว่าอย่างนั้นอย่างนี้คือ มันเป็นความกลัวที่เราคิดก่อนนะว่าแม่จะพูดว่าอะไรจนนิดไม่กล้ารับโทรศัพท์พอโทรศัพท์มานิดบอกว่าเธอรับหน่อยเธอรับหน่อยว่าแม่พูดว่ายังไงนะคะก็แกก็รับ แล้วทีนี้ ก็นั่นแหละค่ะก็ได้คุยกันแกบอกว่าแม่ก็บอกว่า <coughs> ดูอาการแล้วพ่อน่าจะไม่รอด เพราะว่าแกเหมือนกับว่าแก อาทนพิษบาดแผลไม่ไหวแกผ่าใหญ่มากแล้วก็เป็น เป็นอะไรที่แบบ แกน่าจะสู้สู้ไม่ได้แม่ก็บอกแบบนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่ตัดสินใจยากเพราะว่าลูกก็ห่วงเพราะว่าเด็กที่เพิ่งเข้าโรงเรียนที่สวิตไม่สามารถลาหยุดได้นะคะไม่สามารถลาหยุดได้เลย แล้วพ่อก็อาการห้าสิบห้าสิบอยู่ในช่วงห้าสิบห้าสิบนิดไม่มีตัวเลือกจริงๆนี่ก็เลยบอกป๊าป๊าว่ายังไงก็แล้วแต่ฉันไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉันไม่รู้ว่านี่มันจะเป็นโอกาสสุดท้ายของฉันหรือเปล่าฉันอยากกลับไปดูพ่อนี่ก็บอกงี้นะอย่างนี้กับป๊าป๊านะคะแกก็บอกว่าเธอไม่ต้องเป็นห่วงให้เธอสบายใจได้เลยฉันจะดูแลลูกอย่างดีที่สุด ให้เธอกลับไปหาพ่อได้เลย นี่ก็คุยกับลูกว่าอยู่ได้ไหมแม่จะต้องกลับไปหาตาสองอาทิตย์ทั้งๆที่ลูกยังปรับตัวไม่ได้พูดภาษาไม่ได้สื่อสารกับป๊าป๊าตอนนั้นก็ยังไม่รู้เรื่องนะคะป๊าป๊าก็ทำกับข้าวอาหารไทยไม่เป็น ก็นั่นแหละค่ะ ก็คุยกับลูกนะคะ ก็เขาก็บอกเขาอยู่ได้เขาจะรอแม่ที่นี่อยู่กับ ป๊าป๊าไม่เป็นไรหรอก เขาก็บอกอย่างนี้นะคะ ก็ไปส่งแม่ที่สนามบินก็ร้องไห้กัน นิดไปถึงที่กรุงเทพนะคะ ไปถึงเสร็จปุ๊บนี่ก็บินบินตรงไปที่ขอนแก่นเลย ไปถึงก็ไปเห็นพ่อนอนอยู่ที่ เตียงคนป่วยนะคะ นี่รู้สึกว่าเป็นภาพที่มัน ไม่น่าดูเลยอะ นี่จำจำจนถึงทุกวันนี้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็ได้ได้กลับไปหาแกตอนนั้นที่นิดไปถึงน่ะ แกออกจากห้อง ไอ ซี ยู เรียบร้อยนะคะ แต่ว่าอาการก็ไม่ดีขึ้น แต่พอนิดกลับไปนะคะ จากที่แกอาการที่แบบไม่น่าจะรอดนะคะ แกก็อาการดีขึ้นแบบดีขึ้นถนัดตาเลยค่ะ เหมือนเหมือน เหมือนแกได้กำลังใจที่ดีนะคะ แกก็ สู้แล้วก็ ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นถนัดตาเลยค่ะ ดีขึ้นดีขึ้น แล้วก็คุณหมอก็ดูแลดีมากเลยนะคะ ที่ศูนย์ขอนแก่นนะคะ ดูแลดีมากๆเลยค่ะ ก็ให้ยาให้อะไรปกตินี่ก็ไปดูแลแกก็ไปให้กำลังใจแม่ไปอยู่เป็นเพื่อนแม่นะคะ ตอนนั้นน่ะ พี่สาวนิดก็มามาก่อนนิดหนึ่งวันนะคะ พี่สาวนิดอยู่ที่สวีเดนเนาะ ก็เดินทางมาถึงเมืองไทยก่อนนิดหนึ่งวัน ก็เหมือนแกได้กำลังใจนะคะ เหมือนแกได้กำลังใจจากลูกนะคะ แกก็อาการดีขึ้นดีขึ้น จากที่นิดมี plan ว่าจะได้กลับเมืองไทยสองอาทิตย์นะคะ นิดก็ได้อยู่แค่สิบสองวันค่ะ ได้กลับก่อนสองวันนะ เพราะว่าอ่า อ่าพ่อกับแม่นิดก็ห่วงน้องปั้นที่นี่นะคะ ก็ ในขณะที่ดูแลพ่ออยู่ตรงนั้นก็เป็นกำลังใจให้แม่ แล้วก็ต้องโทรหาลูกตลอดเวลาว่าลูกเป็นยังไง ก็ดีที่ ป้าป้าแก ใจดีนะคะ แกเอาใจใส่แล้วก็เด็กก็เลยอยู่ได้นะคะ แกบางครั้งแกทำอะไรไม่เป็น แกก็ อยากให้ลูกกินอาหารไทย แกก็พาไปกินข้างนอก หรือบางครั้งแกก็ทำไข่เจียวทำอะไรให้ลูกนะคะ ก็ นั่นแหละค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่ ค่อนข้างจะ ยากลำบากอีกเหตุการณ์หนึ่งสำหรับนิดนะคะ ก็ พอพ่อดีขึ้น ก็เลยกลับมาสวิตในวันที่สิบสอง กลับมาก็ทุกอย่างก็โอเค happy พ่อก็ค่อยๆอาการดีขึ้นดีขึ้นนะคะ ก็นะคะ กลับมาที่สวิตก็ต้องมาใช้ชีวิตเหมือนเดิม เริ่มเริ่มเรียนเริ่มอะไรลูกก็ไปโรงเรียนนะคะ ในขณะที่ ลูกไปโรงเรียนก็คุยกันเรื่องเรื่องบ้านหลังเนี้ยค่ะ ว่าถ้ามันนานขนาดนี้เราจะทำยังไง หรือว่าเธออยากย้ายหรือเปล่า เธอคิดยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยตัดสินใจกันว่าถ้าอย่างนั้น ถ้าย้ายก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าเมื่อก่อนอะตอนที่ป๊าป๊าแกอยู่คนเดียว แกก็คือตัวคนเดียว แกจะอยู่ยังไง อยู่บ้านเขา อยู่ตรงไหนก็ได้ แกอยู่ได้สบายอยู่แล้ว แต่ว่าพอแต่งงานปุ๊บ พอมีนิด พอมีลูกเพิ่มมาอีกคนนึง กลายเป็นว่า บ้านหลังนั้นมัน ลำบากกับการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ เพราะนิดเองยังขับรถไม่ได้ จะไปห้างไปซื้อของกินอะไรงี้ก็ลำบาก ต้องอาศัยให้แกเดินทางขับรถให้ตลอด แกก็ทำงานก็ลำบากค่ะ แกก็เลยบอกว่าถ้างั้นเราหาดูบ้านไหม เธออยากจะย้ายไปอยู่ในเมืองที่แบบมันใกล้โรงเรียนกว่านี้ไหม ที่เราจะสามารถอยู่ด้วยกันแบบสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ ก็เลยนั่นแหละค่ะตัดสินใจหาดูบ้านจนได้มาเจอบ้านหลังนี้นะคะ นิดเคยเล่าเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ตอนที่ นิดเล่าถึงอพาร์ตเมนต์คลิปก่อนๆนะคะ ว่าพอย้ายมาย้ายจากบ้านหลังนั้นมาหาที่ดินแล้วมาได้ที่ดิน แล้วก็ไม่ได้สร้างก็เลยมาบ้านหลังนี้ อย่างที่นิดเคยเล่าไปแล้ว ถ้าใครอยากรู้ว่ายังไงก็ตามไปดูคลิปนั้นนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็ ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆปรับตัวแล้วก็ย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้นะคะ ทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีค่ะ ผ่านร้อนผ่านหนาวพิสูจน์หลายสิ่งหลายอย่างมาด้วยกันนะคะ คลิปหน้านี้จะมาเล่าถึงกระดาษแผ่นหนึ่งที่ทำให้นิดน้ำตาตกอีกแล้วค่ะ เป็น เป็นเหตุการณ์สำคัญแล้วก็มันมีรายละเอียดที่น่าสนใจมากๆนะคะ คลิปหน้านี้จะมาเล่าถึงเรื่อง เงินเกษียณแล้วก็พินัยกรรมค่ะ รอติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นิดแล้วก็ครอบครัวของเรานะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย